ครับสำหรับ Lukhuak Dondang วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการเข้า หางปลานะครับนี่ไงหางปลาตัวนี้เบอร์ สามสิบห้า square มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ รูตรงนี้รูเบอร์หกนะครับรูหกมิลนะครับ ตรงนี้สามสิบห้า square มิลลิเมตรนะครับสายแบตเตอรี่นะ เราจะมีวิธีการเข้ายังไงนะสายสามสิบห้าเต็มของแท้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะ เข้ายังไงก่อนอื่นแล้วก็ ทำการวัดนะ วัดตรงนี้นะ วัดแล้วก็ ใช้มีดกรีดอันนี้ผมได้กรีดไว้ก่อนแล้วนะนี่ กรีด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 เอามานะ โอเคนี่ไง ตอนวิธีการเอาออกนะ ก็ ค่อยๆดูดูลายด้วยนะว่า มันเกลียวไปทางไหน โอเคนี่เราดึงขึ้นมาเรารู้ว่ามันเกลียว ทางนี้นะแล้วก็ บิดตามเกลียว บิดตามเกลียวอย่าบิดแรงนะบิดเพื่อไม่ให้มันแตกนะ นี่ไง ก็อาจจะมีนิดหน่อยนะที่หลังจากที่เรา ตัดมานะโอเค หลังจากนั้นเราก็ใช้วิธีการสวมมันลงไป ค่อยๆละมุนละม่อม นะเก็บให้หมดทุกเส้นนะ เพื่อ ประสิทธิภาพในการเดินของไฟนะแล้วก็หมุน หมุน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 นิดหน่อยนะค่อยๆเบาๆนะ บางคนก็ มีวิธีอื่นนะแต่ผมก็ใช้วิธีโอ้ เข้าได้ไหมนะ มันก็ อาจจะเข้าไม่ได้ทุกเส้นนะ แต่ก็พยายามนะ เพราะว่ามันพอดีมาก นี่ไง อาจจะมีเล็ดลอด ออกมา อ่าก็ได้ใช้ลักษณะการ หมุนเกลียวลงมาแบบนี้นะ ก็ โอเคตัวที่ บางเส้นก็อาจจะไม่เข้านะ อาจจะมีหลุดมา สองถึงสาม เส้นนะ ก็ไม่ใช่ปัญหา อ่าแต่ที่ที่เราสำคัญก็คือ นี่ไงให้ชนตรงนี้นะ อ่ามันโฟกัสไหม โฟกัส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 นี่ ก็ถือว่าให้ชนตรงนี้นะ โอเค แล้วเราก็จะมาทำการ เข้า นี่ โอ้ หาอะไรจับนะ หาอะไรจับไว้ โอเคผมจับไว้แล้ว จับไว้แล้วแล้วก็อุ้ย อันนี้ก็เป็น แล้วเราก็จะเอา ตะกั่วนะหยอดลงไปนะ หยอดตะกั่วนะแน่นมากนะเพื่อนๆวิธีการ แน่นมากๆเลย แต่การที่เราเอาตะกั่วหยอดเข้าไปเนี่ย มันมันอาจจะ ตะกั่วมันอาจจะอยู่แค่พอกตรงนี้นะ ผมจะเอาตะกั่วเข้าไปข้างในนะ โดยวิธี การใช้ ไฟในการเป่านะ ใช้ไฟเป่า ใช้ไฟในการเป่า นี่ไง ใช้ไฟในการเป่าช่วยนะ เป่าขึ้นอย่างนี้นะ ตะกั่วก็จะไหลลงไปด้านในนะ เพื่อน ก็ระวังด้วยนะอันตรายนะครับ โอเค ก็เราก็เช็คดูสภาพนะ เห็นไหมเพื่อนๆ อุ้ย เราก็จะมาดูว่า โอ้ นี่ไง มันก็จะ ร้อนๆนะ อย่าอย่าเพิ่งไปจับมันนะ ว่ามันจะร้อนในระดับหนึ่งนะ สุดยอดเลยนะ อืม แล้วเราก็ สามารถ ใส่ อันนี้ผมจะทำเป็น สาย อ่า เรียกว่า สาย ไฟลบนะสายไฟลบผมก็จะ แต่ผมซื้อมามันจะเป็นม้วนสายสีแดงนะทั้งเส้นนะผมก็จะเอาไอ้ ตัวนี้นะ ตัว เรียกอะไร ท่อหดนะท่อหด ใส่สวมเข้าไปแล้วก็ใช้ไฟลนนะ ก็ได้ สายแบตเตอรี่แบบง่ายๆนะโดยที่เราไม่มีเครื่องอัด แต่เราสามารถ ใช้งานได้แน่นนะแน่น แน่นมากแบบนี้แน่นมากนะ โอเค